อันนี้เป็นจะพูดเกี่ยวกับคลิปตัวอย่างนะคะ เกี่ยวกับการปลดล็อกปมภายในของลูก หรือว่าการที่จะปลดล็อกตัวเอง สำหรับใครที่อยากปลดล็อกตัวเองก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ ไม่มีใครช่วยเราได้ <laughs> แล้วก็สามารถที่จะลดอาการความน้อยใจหรือเปลี่ยนความเชื่อใหม่ๆ อันนี้เป็นคลิปจากโฆษณาหัวเว่ยนะคะ แต่ว่ามีเนื้อหาบางตอนเนี่ยสามารถยกมาเป็น case study ได้ค่ะ
ฉันไม่ชอบ เวลาใครบอกว่าไร้สาระ บอกว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง ได้แต่เที่ยวเล่นไปวันๆ ดีแต่คิดจะใช้ตังค์ พ่อ วันนี้หนูไปดูโทรศัพท์มารุ่นหนึ่งอะพ่อลอง
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้อง
นี่คือจะไปขอตังค์พ่อแล้วพ่อไม่ให้นะคะ เขามีความเชื่อ คุณพ่อมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะคะ เงินทองต้องได้มาซึ่งหยาดเหงื่อของตัวเอง น้องเขาก็แบบตัดสินใจนะคะ เริ่มตัดสินใจแล้วก็ทำตามความเชื่อเดียวกันกับคุณพ่อ ทำงานนะคะ สอนหนังสือ จนเก็บเงินได้ จนสามารถเก็บเงินได้นะคะ แล้วก็ซื้อมือถือได้ วันนี้กลับดึกนะคะ เพราะไปซื้อมือถือมา
ทำไมเพิ่งกลับ
หนูไปกิน
วันวันดีแต่ไร้สาระไปโทรศัพท์ที่ไหนมา
ของเมย์
ถามว่าไปเอามือถือที่ไหนมา
ก็หนู
ดูดิ
พ่อ
วันนี้เป็นวันที่แบบภูมิใจมากๆเลยนะคะ อันนี้ขอใช้ฟลิปชาร์ตนิดนึงนะคะ ก็จากการกระบวนการนะคะ จากกระบวนการก็คือว่า ลูกเนี่ยได้มีความเชื่อนะคะ ว่าเงินทองเนี่ยต้องได้มาซึ่งหยาดเหงื่อของเราเอง แล้วเขาก็เริ่มทำตามความเชื่อ ลองพิสูจน์ความเชื่อนะคะ ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะคะ เขาก็ทำแล้วเขาก็ได้เห็นเลยว่ามันจริงนะคะ เขาก็ได้มือถือมาเสร็จแล้วคุณพ่อเนี่ยก็ไม่ได้เคารพตัวตนของเขานะคะ คือวันๆดีแต่เที่ยวเล่นนะคะ วันๆดีแต่เที่ยวเล่น ซึ่งเขาไม่ได้ไปเที่ยวเล่นที่ไหน เขาไม่ได้ไปกับเพื่อนเลย เขาทำงานหาเงิน แล้วก็เขาบอกว่ามือถือของเขา พ่อก็บอกว่าเอามานะคะ ไม่เชื่อนะคะ ว่าเขาอ่ะมีตังค์ซื้อโดยที่ไม่ได้ถามเขาเลย เป็นไปได้ไหมคะว่าในครอบครัวของเราเนี่ย เราเคยได้รับ บางอย่างในครอบครัวของเรา เช่นเราซื้อของขวัญมาให้ที่บ้าน และที่บ้านก็บอกว่าเปลือง เราเอ่อทำงานบ้านมาอย่างสะอาดเลย แล้วคุณแม่ก็บอกว่าตรงนี้ยังไม่เลอะยังเลอะยังทำอะไรเราทำงานไม่ได้เรื่องเลย ทั้งๆที่เราทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทั้งๆที่เราเนี่ยทุ่มเทแรงกายแรงใจทำตั้ง สี่ห้า ชั่วโมง ไม่ได้รับคำชมซ้ำยังโดนตำหนิอีก นะคะ หรือเรากวาดบ้านเสร็จแล้ว แต่ว่าหน้าหนาวลมมันพัดใบไม้เข้ามาหมดเลย เราก็เลยไม่ได้ ไม่ได้รับคำชมแถมยังโดนตำหนิว่าไม่ได้ทำอีก ทั้งๆที่เราได้พยายามแล้ว เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นในหลายๆครอบครัว เราตัวเราแล้วก็อาจจะเป็นตัวเราที่ทำกับเพื่อน ทำกับคนอื่น หรือทำกับลูก ทำกับทีมงานของเรา ทำกับน้องสาวของเรา ทำกับพี่ชายของเราก็ได้นะคะ เราทุกคนล้วนมีส่วนต่อความเชื่อของคนอื่น สังเกตดูนะคะ พฤติกรรมของน้องตอนนี้จะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจในพฤติกรรมใหม่ สำหรับใครที่รักลูกนะคะ ก็สามารถที่จะ เอาวิธีการนี้ไปใช้ไปแก้ไขได้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ เรายังสามารถที่จะเติมเต็มและชดเชยความผิดพลาดของการเข้าใจผิดกับคนในครอบครัวได้อ่ะเรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อ อันนี้ก็เขาเสียใจมากเลยนะคะ กะจะเอาโทรศัพท์มาอวดพ่อซะหน่อยยิ้มแป้นเลย <coughs> อันนี้ก็กลับไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็ เสียใจแล้ว เพราะว่าอะไรคะ สมองกำลังจะโปรแกรมเข้าไปว่าการทำงานได้อะไรมาเป็นความน่าภาคภูมิใจ แต่กลายเป็นว่าโดนด่าซะงั้น ตอนไปวิ่งเล่นไม่เป็นไรนะคะ แต่พอทำงานโดนพ่อด่า แต่โชคดีที่คุณพ่อเนี่ย มาติดตามดู
พ่อขอโทษนะลูก
ฉันรู้แล้วว่า คุณค่าของสิ่งใดๆ อยู่ที่เราได้ทำมัน ด้วยตัวของเราเอง
โอเค ก็ขอบคุณ <laughs> โฆษณานะคะ แล้วก็ คุณค่านะคะ ตอนนี้น้องก็มีการตัดสินใจใหม่แล้วว่า เอ้ย พ่อก็แค่เข้าใจผิด คำว่าขอโทษนะคะ แล้วก็การรับฟังอีกฝ่ายหนึ่งอย่างจริงใจนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยทำให้เราเนี่ย ได้เปลี่ยนความเชื่อใหม่ หรือลูกของเราได้เปลี่ยนความเชื่อใหม่ แต่ถ้าคนในครอบครัว เขาไม่ได้พร้อมที่จะรับฟังและเข้าใจเนี่ย เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงภาพเหล่านี้ เป็นภาพใหม่ที่ทดแทนความรู้สึกเจ็บปวดได้ ซึ่ง เราก็จะไม่มีพฤติกรรมที่ประหลาดหรือมีอาการบางอย่าง หรือมีความรู้สึกบางอย่างกับสถานการณ์ เช่นบางคนเนี่ยจะหงุดหงิดเวลาอยู่ในครัว บางคน จะป่วยเมื่อต้องทำบางสิ่งบางอย่าง ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเกิดขึ้นจากปมภายในใจ สำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากจะปลดล็อกปมภายในใจของเรานะคะ เรามีคอร์สนักสะกดจิตบำบัดมืออาชีพ อันที่หนึ่งนะคะ คุณจะได้รับการบำบัด ด้วยกระบวนการนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าบำบัดยังไงนะคะ ก็ขอรายละเอียดได้ แล้วก็คุณจะได้เรียนรู้การโค้ชและถูกเพื่อนโค้ชและได้รับการโค้ชนะคะ ทำงานได้ แล้วก็สามารถทำเป็นอาชีพได้ และคุณจะได้เรียนการฟังอย่างลึกซึ้ง ได้เรียนการอ่านใจคนอื่น ได้เรียนการสะกดจิต และได้เรียนการทำ Time Line Therapy นะคะ คือการย้อนเวลาบำบัดนะคะ สำหรับใครที่สนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้านล่างนะคะ หรือติดตามสอบถามออบได้ที่ แอดออบขวัญ หรือ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า สอง สอง สี่ เก้า แปด นะคะ เรามีคอร์สนักสะกดจิตบำบัดมืออาชีพ แล้วพบกันค่ะ